สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมแนะนำผู้เล่นใหม่เนาะ จากที่ผมแนะนำเกาะนี้นะครับ นี่ไงหีบสมบัติที่ผมบอกว่ามันอาจจะสุ่มเกิดนะครับ นี่เราได้เงินมาด้วย ก็เมื่อเราเลเวล35 แล้วนะครับ เราก็จะสามารถไปเกาะต่อไปได้นะครับ เพื่อรับ quest เนาะ แต่ถ้าเราเลเวล30 แล้วนะครับ เราสามารถสุ่มผลได้ นี่ ผมเพิ่งสุ่มไปเมื่อกี้ แต่ผมมีอยู่แล้ว ผมก็เลยต้องทิ้งมัน ครับ ต่อไปถ้าเราจะไป เกาะต่อไป เดี๋ยวเราดูที่แผนที่ตรงนี้ นี่เราอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเวล35 ใช่ไหม เราก็ต้องไปเกาะต่อไปอยู่ตรงนี้ เวล35 โอเค เราไปกันเลย แต่ถ้าเราเป็นผู้ใช้ผลปีศาจนะครับ เราจะไม่สามารถลงน้ำได้ ก็ตามในอนิเมะเลยเนาะ เราก็ต้องมาซื้อเรือตรงนี้ครับ เราต้อง โอ๊ย นี่ซื้อเรือสักอันเนาะ เราอยู่ใกล้ ต้องไปอยู่ใกล้ๆน้ำด้วยนะครับ ถึงจะซื้อได้ เราจะเสกเรือออกมา ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ เราก็ต้องเก็บเงินด้วยนะ เก็บเงินจาก quest เนาะ เพื่อว่ามาซื้อเรือนะครับ เราจะได้ไปได้ง่ายๆ เราไปเกาะที่2 ต้องเลเวล35 ขึ้นไปครับ เมื่อมาถึงเกาะที่2แล้ว ก็ต้องไม่ลืมนะครับที่จะ เช็คจุดสปาตัวเองนี่ เวลาเราโดนใครฆ่าเนาะ ครับ quest ก็จะมีอยู่3ตัวนะครับนี่ เราก็ไปรับ quest เลยเมื่อเลเวล35 แล้ว ก็ทำ quest ไปครับ จนเลเวล50 พอเลเวล50 ก็ทำ quest ไปอีก จนถึงเลเวล60 แล้วเราถึงจะรับ quest ใหม่ได้นะครับ พอเราเลเวล60 นะครับ เรารับ quest แล้วทำ quest ให้จนถึงเลเวล75 เราถึงจะไปเกาะต่อไปได้ครับ ซึ่งเกาะนี้มีพิเศษนะครับ อยู่ข้างบนนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่คือการสอนทำ Sky Jump นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้เงินอย่างเดียวนะ ประมาณ เท่าไหร่ ไม่รู้ 25K เนี่ย โอเค ก็เก็บเวลไปนะครับ พอเก็บเวลจนถึง 75 แล้วเราก็ไปเกาะต่อไปตรงนี้ ก็คือเกาะของท่านบากี้นั่นเอง ตรงนี้ครับ เกาะของท่านบากี้ เรือผมหายไปแล้ว โอ้นี่ไง มันถอยหลังได้ด้วยนะ ถอยหลังได้ด้วยนะเรือ โอเคครับ ก็เราจะเห็นเกาะอื่นด้วยนะครับ แต่ผมแนะนำว่า ถ้าจะเก็บเวลเนาะ ให้ไปตามเกาะตามที่แผนที่มันบอกนั่นแหละ เราจะได้มีเวลสูงๆนะครับ โอเค มาถึงแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับ ที่จะ เช็คจุดสปาตัวเอง นี่ บนเกาะนี้นะครับ ก็จะมี 3 quest quest 75 ต้องทำให้ถึงเลเวล 90 ถึงจะรับ quest 90 ได้ 90 ก็ทำถึง 100 นะครับ พอได้ quest 100 แล้ว เราก็มาดูแผนที่นี้ก่อนนะ ต้องทำถึงเลเวล 120 นะครับ ถึงจะไปเกาะต่อไปได้ เกาะนี้ก็เป็นเกาะของท่านบากี้นะครับ จักรพรรดิจมูกแดงนี่เอง นี่ไง ไม่มีลูกตาด้วย ในเกาะนี้จะมีจุดขายดาบตรงนี้ เป็นดาบสองเล่มนะ ดาบคู่ นี่ผมเตรียมไว้แล้ว นี่ไง ก็เท่ดีนะ ฟันเลย เนี่ย นี่ skill 1นะครับ มันไกลนะ เห็นไหม ได้ทั้ง2ตัว ส่วน skill X นี่เป็น พุ่งครับ พุ่งฟัน โอเค ในเกาะนี้ก็จะมี ตัวละครลับอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดอ่ะ จะมีตัวละครลับอยู่ตรงนี้ เป็นลูกน้องของบากี้นั่นแหละ ตัวที่1 นี่ แล้วก็ยังมีในนี้อีกตัวหนึ่งครับ นี่ไง นี่เป็นอีกตัวนะครับ เกาะนี้จะมีตัวลับอยู่2ตัว นี่มันได้ของได้อะไรมาด้วย อาจจะได้ boost เงิน boost status นะครับ ก็ต้องมันจะสุ่มให้เรา และที่สำคัญข้างบนนี้อีกหนึ่ง อันนี้เป็นการสอนทำ Flash step นะครับ ก็ มันจะเป็นประมาณนี้ กดตัว Q แล้วมันจะพุ่งไปข้างหน้าเร็วนะครับ แต่เงื่อนไขก็คือต้องใช้เงินแล้วก็ต้องมีไข่มุกครับ ซึ่งไข่มุกจะหาได้จาก เจ้าทะเลที่เป็นวัวครับ จะสุ่มเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเวลน้อยๆเนี่ยอาจจะตียาก อาจจะต้อง พาเพื่อนมาช่วยนะครับ เพราะว่าเลือดเยอะพอสมควร ก็รู้สึกว่าจะหลักล้านเหมือนกันนะเลือด โอเคครับ แล้วเราก็อาจจะสำรวจแถวนี้ก็ได้นะ เผื่อมีคนทำผลปีศาจตก <laughs> เห็นไหมพุ่งไปข้างหน้าเร็วมากเลยนะครับ นี่ แต่สำหรับที่ผมจะแนะนำนะครับ ผม แนะนำเป็นว่า ให้ฟาร์มผลไม้นะครับ ให้ Mastery เต็มนะครับ ให้เลเวลของผลไม้เต็ม ตอนนี้ในอัปเดตของ Summer Update นี่นะครับ ของ Summer นี่นะครับ มันจะตันอยู่ที่ 13,000 นะครับ แต่ก็ไม่ต้องรีบหรอกครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ แต่แนะนำว่าให้ใช้ผลเยอะๆ เพราะว่า ระยะของ skill มันกว้างครับ อันนี้เป็นผลแวมไพร์นะครับที่ผมมี เห็นไหม หายเกลี้ยงเลย แล้วก็แนะนำอีกอันนึงก็จะเป็นอันที่2ครับ เป็นการวิดพื้น เพื่อเพิ่มเลือดของตัวเองเนาะ ให้เลือดมีเยอะๆ ให้เลือดเราเยอะๆ หลอดแดงๆอะครับ เราจะได้ยืนได้นานเวลาสู้กับ NPC นะ ครับ โอเค สำหรับคลิปที่2ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ